ชมกันต่อไปครับเร็วทันใจไวทันตาจากทีมงานของพี่ฮิตตลอดยอดอร่อย
ย้อนกล่าวมาที่ ตำหนักส่วนพระองค์ของตองสาฝากไว้ด้วยครับศิลปินวัยรุ่นครับ เพิ่งก้าวสู่วงการไปถึงสองปี พบกับ น้องใหม่พรไพศาลรับบทบาทเป็นในท้องเรื่องสอนบัญชาครับนั่งชมนั่งเชียร์ต่อไปบรรเลงรับร้องตลอดในการโดยศรีพรดนตรีไทย เสียงแสงน้องสันสาวครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กับทางเพจของ ปากแบะ วี ซี ดี ด้วยนะจ๊ะ
เมื่อแสงสุรี ส่องสาด กระแสลมซัด สุขสันต์สวงกระเสา หนาวสั่น เลือดสาวแพ้สานสดใส มีมารยาทสมนาตยา ไม่ริษยา เย่อหยิ่ง ถูกเยี่ยงอย่างนางหญิง ไม่เย่อหยิ่ง อวดใหญ่ ใช้ความสุขุม คมคม ไม่ลงคำคม ของใคร
เดี๋ยวฟังน้ำเสียงจากนางเอก
ประกาศเขียวเยี่ยวปั๊มเจ็ดครับ
เยี่ยวปั๊มเจ็ดโอ้โหปั๊มอื่นเยี่ยวไม่ได้นะฮะ
ใครก็ได้เอาไม้คนประกาศไปเก็บที
ท่านผู้ชมครับ
ฮัลโหล
ลองฟังดูนะครับกรนี้หายากนะครับกรนกนะฮะ ดังแน่ครับอีตัวนี้ถ้าไม่มีผัวสักคน
นอนแม่นกนางนวลนอนหนาว ก่อต้นมะนาว นอนนิ่ง นอนแน่นกนางนวลนอนนิ่ง ก่อต้นมะนาวนอนหนาว ด้วยอานิสงส์ใจประเสริฐ นกนางนวลไปเกิดเป็นดา
อ้าว
ว
นกนางนวลไปเกิดเป็นดาวไปแล้วกลายเป็นดาวลูกไก่ไปแล้ว
หญิงเอง
ขอขออนุญาตนะคะ คนข้างในอย่าประชดค่ะ หนูลองงี้ของหนูมาตั้งนานแล้วค่ะ
หญิงเองมีนามอยู่แล้วว่าตองสา เสร็จพ่อสุรรามสิงห์
ถวายบังคมด้วยเพคะพระพี่นาง
เจริญสุขเถิดจ้าสุมายาน้องพี่
ทำอะไรอยู่เหรอเพคะ แหม แต่ว่าหม่อมฉันมาหาเนี่ย หน้าตาเสด็จพี่เนี่ย รู้สึกว่าไม่สดชื่นแจ่มใสเอาซะเลยนะเพคะ มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเนี่ย ปรึกษาหม่อมฉันได้นะเพคะ
ก็พาคู่มั่นของเสด็จพี่ละสิ จนป่านนี้แล้ว ยังไม่ยกวอช่อฟ้า มาสู่ขอพี่สักที
ก็นั่นน่ะสิเพคะ นี่ก็เป็นเวลานานแล้ว ดูสิเนี่ย หน้าตาก็ยังไม่เคยเห็นกันเลย แล้วชาวประชาชนเนี่ยเขาจะเอาไปติฉินนินทาได้ว่าพระพี่นางเนี่ยเป็นถึงนางกษัตริย์ เชื้อหงเหมราช แต่กลับไม้ขันหมาก ถ้าเป็นหม่อมฉันนะเพคะ ป่านเนี่ยหม่อมฉันผูกคอตายไปตั้งนานแล้วเพคะ
สุมายา
หยุดเดี๋ยวนี้ สุมายา
เสด็จพ่อเพคะ
สุมายาเจ้าเอ๋ย
ถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพ่อ
นี่เจ้าเอ๋ยพระโอษฐ์ไหลออกมา เจ้าก็รู้ว่าตอนนี้พี่สาวของเจ้า นั้นกำลังอกหักเรื่องงานแต่งงานราชบุตรบัญชาไม่ยอมยกกองขันหมากมาแต่งงาน นี่ถ้าพ่อไม่เห็นว่าเจ้านั้นเป็นลูกของเสด็จพ่อแล้วก็ จะสั่งเหล่าทหารหาร นำเจ้าไปตัดลิ้นซะ
เสด็จพ่อ ทำไมถึงได้ตัดอย่างนั้นล่ะเพคะ ที่หม่อมฉันมาหาพระพี่นาง หม่อมฉันก็แค่อยากจะมาปลอบใจเท่านั้น หม่อมฉันไม่ได้คิดอะไรสักหน่อยเพคะ
สุมายาฟังพ่อให้ดี เป็นคำสั่งของเสด็จพ่อ ไม่เรียกอย่าขาน ไม่ว่าไม่ต้องให้เห็นหน้า กลับเข้าพระตำหนักไป ไป
หม่อมฉันไปก็ได้ ทูลลาเพคะ
ต้องสาเจ้าเอ๋ย
เพคะเสด็จพ่อ
ไม่ต้องเสียใจไปลูกเอ๋ยที่พ่อมาหาเจ้าในครั้งนี้ พ่อจะเดินทางไปตามราชบุตรบัญชากลับมาแต่งงานกับเจ้าให้ได้
จริงนะเพคะ
กลับเข้าตำหนักเดี๋ยวเสด็จพ่อจัดการให้ เจ้าอย่าเศร้าเสียไปเลยเจ้าต้องสา ลูกสาวจงรอ จะเกิดเรื่องลางลายอย่างไรแล้วหนอ บัญชาลูปหล่อเลวไหล นี่จะไปตามบัญชาทรงศรีกลับมาเข้าพิธีเร็วไว รอพ่ออยู่เมืองเดี๋ยวพ่อจะตามราชบุตรบัญชากลับมา
สุรรามสิงห์มุ่งหน้าสู่ดินแดนแห่งแคว้นขององค์กษัตริย์ศรีวิชัย ไปตามราชบุตรบัญชามาอภิเษกสมรสกับตองสาย้อน